สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับก็จะนำความรู้ทางด้านการเงินและการลงทุนมาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเราสองคนจะพูดคุยเกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะครับที่ทางอาจารย์คณิตนะครับได้ร่วมทำกับนิสิตนะครับ ซึ่งก็เป็นงานวิจัยที่ศึกษานะครับต้นทุนในการกู้ยืมเงินประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นต้นทุนในการกู้ยืมเงินอะไรครับผมอาจารย์คณิต
เป็นการกู้ยืมเงินใน ในกิจกรรมที่ไปทำแล้วเกี่ยวข้องความยั่งยืนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมว่านิยามยังไง นะ แต่กว้างๆก็คือเรียกว่าเป็น หุ้นกู้ esg กันแล้วกัน
ครับผม ครับซึ่งงานวิจัยนี้เนี่ยก็เหมือนกับพยายามอยากจะศึกษานะครับว่า วันนี้เราจะมีกองทุนที่เรียกว่าเป็น esg Fund ไหมครับ นะครับซึ่งกองทุน esg Fund นะครับก็เป็นกองทุนที่ได้รับ ประโยชน์ทางภาษีก็คือผู้ที่ลงทุนนะครับสามารถที่จะได้รับการลดหย่อนทางภาษี นะครับก็เลยมีความน่าสนใจว่าการเกิดขึ้นของกองทุนนี้นะครับมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของต้นทุนของการกู้ยืมเงินเพื่อโครงการด้านความยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนไหม
นะครับ
นะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยละกันนะครับตะกี้
ครับผม
อ่าเราเกริ่นถึงเรื่องของตัวตลาดของหุ้นกู้หรือว่าเป็นพันธบัตร อ่า esg ขอใช้คำว่าเป็น หุ้นกู้ยั่งยืนแล้วกันเนาะอาจารย์ประมาณนั้นกว้างๆดีไหมฮะ
ครับ
ซึ่ง อาจารย์รุ่งเกียรติก็ศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็อาจารย์อาจารย์ก็คลุกคลีกับวงการนี้ดีก็ทราบว่าเราพยายามสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง Green Finance มากๆเลยเนาะการระดมทุนโดยที่แบบว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยไปลงทุนในโครงการต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆที่เป็นการสนับสนุนมิติด้านความยั่งยืนของบริษัทนะครับ เราก็มีข้อมูลมาให้ดูประกอบนิดหนึ่งว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับว่ามีการออกพันธบัตรหุ้นกู้ลักษณะนี้เนี่ยเยอะแค่ไหน นะครับว่าแบ่งหมวดคร่าวๆมาเนี่ยหมวดของ ใช้คุณคำว่าหุ้นกู้แล้วกันเนาะนะครับหุ้นกู้ที่ยั่งยืนพวกนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหมวดสี่หมวดกว้างๆนะครับหมวดที่เป็น Green Bond เลย
ครับ ผม
นะแบบสีเขียวคงความชัดเจนนะครับมีเรื่องโซเชียลด้วย นะครับเรื่อง sustainability ด้วยแล้วก็ sustainability link ซึ่งอาจารย์รุ่งเกียรติก็เคยนำมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับในวิทยุจุฬากันก่อนหน้านี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องพวก Green Finance ที่เราเคยคุยกัน
ครับอืม
ในในภาพใหญ่เนี่ย
ซึ่ง
อืมเชิญครับ
ครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ผ่านมาเนอะก็จะสังเกตเห็นว่าของเราเนี่ยมีการเติบโตของการออก
อืม
Sustainability Bond เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นะ
ใช่
ก็ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับก็มีมูลค่าการออกเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับ
นะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เห็นภาพชัดเลยจากตรงนี้ก็คือ เอ่อการออกบอนด์เพื่อความยั่งยืนของเราส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น sustainability bond
ใช่แล้ว
นะครับซึ่ง sustainability bond ก็จะเป็นบอนด์ที่ ผู้กู้สามารถนำไป ทำโครงการได้ทั้งที่เป็นประโยชน์ทางสังคม นะครับ แล้วก็ประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วย นะครับ ผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ย sustainability bond น่าจะ ออกมาจากกระทรวงการคลัง นะครับเพราะเหมือนกับเป็นเป็นภาครัฐที่ที่ยังไงก็ต้องทำเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมอยู่แล้วในตัวเนื้อหาสาระของผู้กู้นะครับ
ถูกต้องครับ ใช่เลยครับ จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยเก็บข้อมูลรวบรวมในช่วงที่ผ่านมานะครับในประเทศไทยมีการออกพันธบัตรหุ้นกู้ลักษณะนี้มาเนี่ยนะครับ อยู่อยู่จำนวนหนึ่งประมาณตอนนี้คงค้าง สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับไทย พี เอ็ม เอ ทั้งหุ้นมาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนล้านกว่าบาท ถ้าดูแล้วผู้ที่ออกส่วนมากจะเป็นภาครัฐครับอาจารย์ Sustainability Bond ที่อาจารย์เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีการออกมาทั้งหมดประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ครับ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน เนี่ยมาจากกระทรวงการคลังเลยแหละ แต่ว่าโปรเจกต์เนี้ยเรามาคุยกันในมุมมองของตัวเอกชนก่อนเนาะเพราะว่าของของภาครัฐนี่ก็ส่วนหนึ่งของเอกชนเราก็พยายามอยากจะอยากจะมาดูกันว่าถ้าเอกชนออกอ่าหุ้นกู้ที่เป็นเรื่องยั่งยืนพวกนี้เนี่ยนะครับต้นทุนเงินทุนก็ลดลงหรือเปล่า การจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยสามารถลดดอกเบี้ยได้ไหมนะครับเราก็เลยสนใจเรื่องนี้ ซึ่งแล้วก็สิ่งที่สนใจเพิ่มเติมมันเรื่องนึงก็คือว่าเรื่องการออกพวกพันธบัตรยั่งยืนหุ้นกู้ยั่งยืนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราสนใจมาแต่เนิ่นนานแล้วแต่ว่าตอนปี สองพันยี่สิบสาม ตอนปลายปีนะครับก็คงจำกันได้มีมาตรการสนับสนุนตลาดทุนออกมานะครับก่อตั้ง ไม่ใช่สิไม่ให้ก่อตั้งนะครับให้สามารถตั้งกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนได้หรือเราใช้ชื่อคำว่าไทย esg Fund ซึ่งแน่นอนครับนโยบายที่สามารถนำ การซื้อกองทุนรวมเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับเราก็เคยผ่านช่วงที่เป็น แอล ที เอฟ มาแล้วนะครับซึ่งอันนั้นก็ ยุติไปปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วมีเป็น เอส เอส เอฟ นะครับ Super Saving Fund เข้ามา สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นตอนปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราก็มีการออกเป็น เป็นนโยบายกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนี้ที่ได้รับสิทธิประโยชน์คล้ายๆกัน นะครับแล้วก็ เริ่มต้นเนี่ยให้ลดหย่อนประมาณแสนบาทก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถขยายเพิ่มเติมนะปีถัดมา สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็มีการตกลงกันว่าสามารถขยายลดหย่อนเป็น สามแสน บาทกันละกัน เราก็เลยสนใจครับว่ามีเม็ดเงินนะจากตัวกองทุนเข้ามาซื้อสินทรัพย์ที่เป็นยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นสามัญรวมถึงหุ้นกู้ด้วยเนี่ย เวลาเรามีดีมานด์มาซื้อมากขึ้นมันก็จะทำให้ ทำให้ได้ราคาที่ดีขึ้นในมุมมองกับการถ้าเราเป็นผู้ออกหุ้นกู้เราก็น่าสามารถออกหุ้นกู้ได้ในตัวต้นทุนที่ต่ำลงหรือเปล่า เมื่อเทียบกับก่อนที่มีนโยบาย นะครับก็นี่เป็นที่มาที่ไปเนาะของความสนใจในโปรเจกต์นี้ว่า ทำไมเราถึงเริ่มทำนะครับ ตอนปลายปีเนี่ยถ้าไปดูข้อมูลของปลายปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะเห็นพวกโพสต์โซเชียลมีเดียลักษณะประมาณนี้ ว่ากองทุนไทย esg ที่น่าสนใจที่ออกมาช่วงนั้นนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีทั้งลงทุนในหุ้นนะลงทุนในหุ้นกู้ พันธบัตรนะครับลงทุนในกองทุนผสมเป็นต้น ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามีกองทุนนะครับจำนวนหนึ่งที่นโยบายการลงทุนเนี่ยระบุไว้สามารถลงทุนใน esg bond ได้นะครับก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับหนึ่ง หนึ่ง
อืม
หนึ่งกองทุนตรงนี้
ครับ
เราก็เลยอยากติดตามดูว่ามีนโยบายสนับสนุนขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับมีการปรับตัวนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงในตัวตลาดหุ้นกู้อย่างไร ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราติดตามดูว่าการออกหุ้นกู้พันธบัตรยั่งยืนเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับของการออก บอนด์ทั้งหมด ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยการออก esg bonds นะครับเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับตัวการออกทั้งหมด เราดูตรงนี้เราก็เริ่มเห็นว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันดูมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เราก็เลยอยากจะเอา สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมาทำเป็นการวิเคราะห์ย้อนดูว่าการที่มีกองทุนไทย esg เข้ามาเนี่ย ทำให้บริษัทสามารถลดต้นทุนในการออกหุ้นกู้ได้หรือเปล่าแล้วก็สามารถเอาตัวหุ้นกู้นะครับที่เป็นหุ้นกู้ปกติเลยเนาะมาเทียบกับหุ้นกู้ที่เป็นหุ้นกู้
ครับ
esg แล้วมาดูซิว่าต้นทุนเงินทุนของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย หรือเป็นต้นทุนทางอ้อมที่เวลาหุ้นกู้เขาซื้อขายในตลาดรองเนี่ย นักลงทุนเขาขอผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับสเปรดเนาะของตัวบอนด์บอนด์ขอโทษพูดผิด bond yield นะครับเท่าไหร่ นี่เป็นที่มาที่ไปของตัว Research Design นี่เดี๋ยวข้ามพวก methodology ไม่ใช่สิพวกข้ามพวก lit review ไปแล้วกันนะครับเราจะได้เข้าไปสู่ส่วนที่เป็น methodology มากขึ้นว่าเวลาวัดเนี่ยเราต้องวัดยังไงนะครับเบื้องต้นก่อนเลยเราต้องไปดูก่อนว่ามีข้อมูลของการออก หุ้นกู้นะครับโดยภาคเอกชนเนี่ยเยอะแค่ไหนในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
เราก็ไปนำข้อมูลการออกหุ้นกู้ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสี่ มาพบว่ามีการออกหุ้นกู้ สองพันสองร้อยเก้า ฉบับ ใน สองพันสองร้อยเก้า ฉบับนี้มี แปดสิบเจ็ด ฉบับนะครับที่เป็นหุ้นกู้ esg ซึ่งเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราก็อยากจะมีเป็นตัวเปรียบเทียบแหละ ในสถานการณ์ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยควรจะเป็นถ้าเกิดให้บริษัทบริษัทหนึ่งออกหุ้นกู้ได้สองฉบับ เหมือนกันเป๊ะ แต่ฉบับหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ได้ระบุไว้นะว่าจะทำกิจกรรม esg ส่วนอีกฉบับหนึ่งระบุว่าจะทำกิจกรรม esg โดยที่ระยะเวลาการกู้ยืมอะไรต่างๆ ทัดเทียมกันหมดนะครับเท่ากันหมดแล้วก็สามารถเทียบได้ ว่าตัวดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายสำหรับฉบับที่เป็น esg กับ non esg เนี่ยมีความแตกต่างหรือเปล่า ซึ่งมันอันนี้เป็นอุดมคตินะครับมันไม่เกิดขึ้นจริงหรอกดังนั้นสิ่งถัดไปเราสามารถทำได้ก็คือว่างั้นสมมุติแล้วกันนะสมมุติว่าเขาออกได้นะครับควรจะมีต้นทุนประมาณเท่าไหร่
อืม
เราก็ไปหาคู่เทียบแทน
ครับ
วิธีในการหาคู่เทียบก็อาจจะเป็นบริษัทเดียวกันคนละช่วงเวลานะครับบริษัทอุตสาหกรรมเดียวกันอุตสาหกรรมเดียวกันแล้วมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับมีสัดส่วนหนี้ใกล้เคียงกันแล้วก็สามารถคิดได้ต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยแต่นี่คือหลักการในการหาคู่เทียบ เราพบคู่เทียบนะครับจาก แปดสิบเจ็ด ฉบับที่ออกเนี่ยเราพบคู่เทียบ สี่สิบสี่ ฉบับเท่านั้น เพราะว่า
อืม
คู่เทียบอื่นมันมันหายากมากอาจารย์ เราแบบระยะเวลาใกล้เคียงกันต่างๆนานาด้วยนะครับเพราะปัจจัยที่สำคัญอย่างเช่นผมออกหุ้นกู้มาสิบปีผมคู่เทียบผมก็ต้องคู่เทียบสิบปีเหมือนกันไม่งั้นดอกเบี้ยมันต่างกันโดยชัดเจนเห็นไหมครับ
อืม
ผมเป็นบริษัทที่เรตติ้งดีมากๆเป็น investment grade เหมือนกันคู่เทียบผมก็ต้อง investment grade ไม่งั้นผมเอาบริษัทที่เป็น non investment grade นะครับมีอ่ามีความ อ่าอันดับการจัดจัดอันดับความน่าเชื่อถือแตกต่างกันมันก็ความแตกต่างตรงนี้มันก็ไม่ได้มาจากเรื่อง esg หรือไม่ esg มันก็จะมาจากเรื่อง สรุปบริษัทนี้เขาเสี่ยงสูงกว่าหรือเปล่าแทนนะครับนี่คือกระบวนการต่างๆที่เราจะต้องนำมาดูเพื่อทำให้เกิดความมั่นใจขึ้นนะครับ
อืม ครับผม ซึ่งพอเราหาคู่เทียบเนอะ
ซึ่ง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคู่เทียบมันก็จะต้องเป็นค่า
ครับ
expectation นะครับของ อ่าระดับดอกเบี้ยในสถานการณ์ของการออกบอนด์แบบปกติ นะครับที่ไม่ใช่เป็น บอนด์ที่ด้านความยั่งยืน นะครับแล้วก็อาจารย์คณิตก็จะไปดูความแตกต่างนะครับระหว่าง
ใช่แล้ว
คู่เทียบนะครับกับระดับของดอกเบี้ยนะครับที่ออกจริงนะฮะเสียเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับ
นี่สำหรับเพิ่มเทคนิคนิดนึงนะถ้าเกิดบางท่านกังวลว่าดูดอกเบี้ยที่ออกแล้วแบบให้ระยะเวลามันแตกต่างกันแล้วนี่ผลหรือเปล่านะครับหรือว่าออกคนละช่วงเวลากันเพราะว่า ดีที่สุดนะมันต้องเป็นออกวันเดียวกันแต่หายากมากครับออกวันเดียวกันแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมเดียวกันก็เถอะเราก็เลยต้องยืดหยุ่นหน่อยเช่นแบบให้บวกลบได้สักสามเดือนแล้วกันถ้าผมออกเดือนพฤษภาเนี่ยผมถอยคู่เทียบให้ได้ถึงเดือนสองก็ได้หรือขยับไปข้างหน้านะครับถึงเดือนแปดก็ได้ ให้มันอยู่ใกล้เคียงกันสักประมาณนี้ ไม่อย่างนั้นเราจะหาคู่เทียบยากจริงๆซึ่งเวลาเราเปลี่ยนระยะเวลาไปปุ๊บเนี่ยบางท่านกังวลว่าเอ๊ะช่วงนั้นอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงเขาเปลี่ยนหรือเปล่าอาจารย์หรืออยู่ดีแบงก์ชาติประกาศปรับดอกเบี้ยขึ้นมาอัตราดอกเบี้ยที่บริษัทต้องออกมันก็เปลี่ยนไปละ
ครับผม อืม
นะครับนั้นเพื่อให้เกิดความสบายใจขึ้นเนี่ยเราเอาอัตราดอกเบี้ยที่บริษัทเขาต้องจ่ายเนาะ ลบกับตัวอัตราดอกเบี้ยที่รัฐต้องจ่าย ดังนั้นถ้าเกิดตอนนั้นรัฐจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแตกต่างกันเมื่อเวลามันมันเปลี่ยนไปตามนโยบายการเงินเราก็สามารถเอาตัว อัตราดอกเบี้ยของรัฐเนี่ยนะครับมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องสภาวะตลาดในในช่วงนั้นให้เกิดความสบายใจขึ้น นะครับ
อืม
บนสไลด์จะเขียนว่า credit spread เนาะ credit spread ก็คือว่าเราเอกชนกู้เท่าไหร่ ลบกับรัฐที่ระยะเวลาในการกู้ยืมเท่ากัน นี่คือส่วนต่างที่มาจากการที่เราเป็นเอกชน
ครับ
ก็นี่คือตลาดแรกนะคือตอนออกหุ้นกู้จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ เราไปดูตลาดรองด้วยว่าเวลาเขาซื้อขายหุ้นกู้กันในตลาดรองเนี่ยนะครับเขาซื้อขายกันที่ ผลตอบแทนที่เขาคาดหวังเท่าไหร่หรือ yield to maturity นั่นเอง มันก็เป็นตัวตัวแทนเหมือนต้นทุนนะครับลักษณะหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวมาดูผลกันเลยนะครับผลเนี่ยเรานำผลของคู่เทียบนะครับมา visualize ในรูปแบบของตัว box plot ตัว การกระจายตัวต่างๆนะครับก็จะได้เห็นชัดเจนขึ้นเราก็นำค่าเฉลี่ยมาเทียบกัน นะค่าเฉลี่ยของบริษัทที่ออกหุ้นกู้ที่เป็น Green Bonds นะก่อนที่มีไทย esg Fund เข้ามา แล้วก็ดอกเบี้ยช่วงหลังนะครับที่อาจารย์เห็นเลขบวกตรงนี้เนี่ยก็ต้องขออภัยนิดนึงนะเราไม่ได้ดูว่าเราไม่ได้ดูว่าอ่า อ่า สมมุติเราเป็น esg เราออกได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ non esg ออก หกเปอร์เซ็นต์ เราออกได้ดอกเบี้ยต่ำกว่า เวลาคำนวณเราคำนวณกลับกัน กลับกันในที่นี้ก็หมายความว่า เราออกได้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับนั่นเลขบวกที่รายงานตรงนี้ก็คือว่า
ครับผม
เป็นต้นทุนที่ต่ำลง
ครับ
จะแบบดูแล้วงงๆนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็พบว่าถ้าไปดูว่า หุ้นกู้ที่เป็น esg เนี่ยก่อนที่จะมีไทย esg Fund เข้ามาเนี่ยเขาออกได้ดอกเบี้ยต่ำกว่าเท่าไหร่นะตามข้อมูลตรงนี้ออกได้ดอกเบี้ยต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วหลังจากมีไทย esg Fund มานะเขาออกได้ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเลย
อืม
ซึ่งเรามาดูข้อมูลตรงนี้เราตกใจมากอาจารย์เพราะว่าไปดู study อื่นนะนะครับ ข้อแตกต่างข้อแตกต่างแค่ประมาณแบบ ห้า basis point ห้า basis point คือ
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ บางที่พบศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เราไปพบเฮ้ยเป็นหลักสิบเลย
อืม
มันต่างยังไงเนี่ย
ครับผม
นะครับเราก็มาคุยกันคุยกับนิสิตว่าสงสัยน่าจะเป็นเรื่องกระบวนการแมทช์เพราะว่าสิ่งสำคัญคือเราไปจับคู่เทียบกับใครอาจารย์
อืม อืม ครับใช่
เราไปจับคู่เทียบกับบริษัทที่แบบใกล้เคียงกันแต่ว่าไอ้คำว่าใกล้ของเราเนี่ยมันเป็นใกล้ในแง่สถิติ เราก็มีหลายมิติพิจารณาดูมีความคล้ายในเชิงสถิติแต่ว่าพอดูหน้าจริงเอ๊ะผมว่าไม่น่าใช่นะ
อืม ครับผม ก็คือพูดง่ายๆต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเวลาเราพูดถึงกรีเนียมเนี่ยนะครับกรีเนียมก็คือ
ครับ
ดอกเบี้ยที่จ่ายน้อยลงนะครับหากเป็นการกู้ยืมไปเพื่อทำโครงการด้านความยั่งยืน
ใช่แล้ว
ทีนี้ในต่างประเทศเวลาเขา ศึกษาเรื่องกรีเนียมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในหลายๆครั้งเนี่ยตัวผู้ออกเนี่ยเขาออกแบบ บอนด์สองประเภทเนี่ยในช่วงเวลาใกล้ๆกันเลย นะครับเผลอๆออกคู่กันเลยตอนนั้นทำให้มันเลยไม่จำเป็นต้องมาตั้งสมมติฐาน
ใช่
ในเรื่องของคู่เทียบนะครับเหมือนกับที่อาจารย์คณิตได้พูดไปเมื่อกี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้สิ่งที่อาจารย์คณิตพูดขึ้นมาก็คือเฮ้ย เราในเมืองไทยมีกรีเนียมถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะนะมันเหมือนกับข้ามแบบ
อืม
credit rating เลยนะนะครับแบบเหมือนกับเป็น
ได้
double A กลายเป็น A นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิด คำถามขึ้นมาคำถามแรกก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมว่าคู่เทียบที่เราหามาเนี่ยมันเป็นคู่เทียบที่เหมาะสมหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ คือก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นประเด็นที่ต้องศึกษากันเพิ่มเติมไป เพราะว่าเราเองก็อยากไปพูดคุยกับผู้ที่ทำวิจัยท่านอื่นเหมือนกันที่เขาลองทำกันละที่เขาพบว่ามันแตกต่างกันน้อยเนี่ยอยากจะไปคุยกันว่าเอ๊ะหุ้นกู้แต่ฉบับที่เลือกมาเนี่ยเราไปเทียบเคียงกับหุ้นกู้ฉบับไหน
อืม อืม
มันจะได้สบายใจว่าผลมันเทียบเคียงกันได้นะครับเราพยายามเต็มที่แล้วล่ะว่าให้มันใกล้เคียงกัน แต่ผลมันก็ดูแบบ ที่มันสูงเพราะว่ามันจะมีหุ้นกู้บางตัวที่มันดูคล้ายกันมากเลยนะ แต่ว่าด้วยเหตุผลบางประการเขาออกดอกเบี้ยแตกต่างกันมากๆเลย
ครับ
นะครับถ้ารวมบริษัทที่ไม่ได้รับการถูกจัดอันดับความน่าเชื่อถือด้วยเนี่ย unrate เนี่ยนะครับอันนี้รวมพวก unrate เข้าไปด้วย อ่า un อ่า non rate หรือ unrate เนี่ยก็มีหลายเหตุผลที่เขาจะไม่รับการจัดอันดับ เช่นเขาก็ไม่ได้ขายให้กับประชาชนในวงกว้างอ่ะ บริษัทเขา credit rating เขาดีนะ แต่ว่าหุ้นกู้ฉบับนี้เขาไม่ได้ไปรับการจัดอันดับ เพราะว่าเขาคิดว่าไม่จำเป็น นะครับ มันก็เป็นข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งที่ผลเนี่ยอาจจะชี้ให้เห็น
ครับผม
แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้ที่น่าสนใจนะนี่เราเริ่มโปรเจกต์นี้กันเนี่ยสักพักละนะครับทำให้ข้อมูลที่มีเนี่ยก็เราก็ดูเฉพาะของที่เราหาได้ง่ายหน่อย เช่นแบบ ดอกเบี้ยอย่างนี้เป็นต้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นตัวบ่งชี้อีกอันหนึ่งที่ดีก็คือว่าถ้าสมมตินโยบายนี้นะครับ จะก่อให้เกิดการลดของต้นทุน สิ่งที่เป็น สิ่งสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นระหว่างทางก็คือว่ากองทุนพวกนี้ต้องไปซื้อหุ้นกู้ยั่งยืน อ่าจริงไหมถ้าเกิดกองทุนไม่ซื้อหุ้นกู้ยั่งยืน จะมีแรงซื้อจนกระทั่งคนออกหุ้นกู้ สามารถลดดอกเบี้ยได้ได้ยังไง
อืม
นะครับเราก็เลยไปวิเคราะห์ดูเนาะว่าจริงๆกองทุนไทย esg เนี่ยถือหุ้นกู้ยั่งยืนเยอะแค่ไหน นะครับที่น่าตกใจก็คือว่าที่เราซื้อพวกกองทุนไทย esg ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นสายตราสารหนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาไปถือพันธบัตรรัฐบาลอาจารย์ ที่อาจารย์บอกว่ากระทรวงการคลังออก sustainable bond เยอะๆเนี่ย นะครับก็กองทุนพวกนี้ก็เป็นคนที่ไปซื้อ sustainable bond นะครับมีเป็นสองฉบับนะ
ครับ
ฉบับหนึ่งออกตอนช่วงโควิดนะครับเดือนกันเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ อีกฉบับหนึ่งออกเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสองนะพวกนี้คือออกมาตั้งแต่ก่อนนโยบายไทย esg Fund ละ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาออกเป็น Sustainability Linked Bond นะครับอันนี้รายละเอียดก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะอันนี้ขอขอละไว้ เนี่ยผมไปดูเนาะว่าการถือครองของพวกกองทุนที่เป็นที่นิยมกันเนี่ยเขาถืออะไรบ้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Net Asset Value เนี่ยกองทุนนี้เขาถือพันธบัตรรัฐบาลฉบับเดียวเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกฉบับหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วกองพวกนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือพันธบัตรรัฐบาลที่เป็นสามตัวนี้หนึ่งในสามตัวนี้ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเยอะมาก ที่ไปไปเลือกตรงนี้ส่วนกองทุนที่เป็นกองทุนนโยบายผสมสามารถลงทุนหุ้นได้สามารถลงทุนหุ้นกู้ได้สามารถลงทุนพันธบัตรรัฐบาลได้
ครับ
บางกองก็มีการลงทุนพันธบัตร รัฐบาล ยั่งยืนผสมกับหุ้นยั่งยืนด้วย เขาก็ยังเลือกจะลงนะครับในตัวพันธบัตรรัฐบาลมากกว่า
อืม
อันนี้เรามาทำตอนหลังเพราะว่าข้อมูลเนี้ยเราก็เริ่มเก็บมาได้ละเราก็เลยอยากมาวิเคราะห์ดูนะครับว่าเขาถือครองไงบ้าง
ครับ
ทีนี้พอเห็นปุ๊บว่าจริงๆเราโปรเจกต์เราตอนแรกเราทำเลยอยากจะรู้ว่าเอกชนเนี่ยต้นทุนในการกู้ยืมลดลงหรือเปล่าเนาะนะครับก็ตามนั้น ทีนี้สิ่งที่เราอยากดูต่อก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเราไปเห็นว่า กองทุนส่วนมากไปถือไปถือพันธบัตรรัฐบาล เอ๊ะพันธบัตรรัฐบาลที่เป็นยั่งยืนเนี่ยนะต้นทุนจะต่ำลงหรือเปล่าหลังจากมีนโยบายพวกนี้ จริงๆแล้วเรื่องนี้ที่เรามาคุยว่ามีกองทุนมีผลไหมเนี่ย ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากงานวิจัยที่เราสองคนทำด้วยกันนะครับตอนที่ อาจารย์รุ่งเกียรติกับผมเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำวิจัยวิเคราะห์ดูว่าช่วงที่ แอล ที เอฟ ยังบูมๆเนี่ย เราไปซื้อกองทุน
อืม
แอล ที เอฟ กันเนี่ย นะครับแล้วเงินที่ซื้อกองทุน แอล ที เอฟ เนี่ยมัน มันมันไหลเข้ามาทุกปีเนาะตอนประมาณสิ้นปีเราซื้อกันช่วงนั้น
อ่า
มันไปมันไปขับเคลื่อนราคาตลาดหรือเปล่า เราก็พบว่ากองทุน แอล ที เอฟ เนี่ยนะครับได้รับเงินมาก็ต้องซื้อในหุ้นเดิมๆที่เขาถืออยู่ รับเงินมาตอนสิ้นปีเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองก็ต้องไปซื้อ ซื้อหุ้นตอนเดือนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะเห็นเลยเนาะว่าราคาหุ้นนะครับที่เป็นกลุ่มที่กองทุน แอล ที เอฟ ถืออยู่เนี่ยตอนเดือนมกราราคามันจะขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่น แล้วก็เลยเนี่ยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องนโยบายกองทุนว่ามันทำให้ราคาสินทรัพย์มันมัน มันแตกต่างได้ไหมนะครับ นี่เราเห็นแล้วว่าสามซีรีส์ที่เกริ่นไปเนี่ยเป็นสามซีรีส์ที่กองทุนถือเยอะมากๆเราก็เลยถือโอกาสไปดูซิว่าในสามซีรีส์นี้นะครับเราหาคู่เทียบได้ไหมทีนี้คู่เทียบของกระทรวงการคลังก็เหลือแค่กระทรวงการคลังแล้วครับ แต่พอดีเนี่ยกระทรวงการคลังเขาออกพันธบัตรเยอะมาก เราก็เลือกวันที่พันธบัตรที่วันหมดอายุใกล้เคียงกันมากที่สุด นะครับถ้าวันหมดอายุใกล้เคียงกันก็หมายความว่าวันนี้ผมจะซื้อพันธบัตรฉบับไหนก็ตามถ้ามันหมดอายุวันเดียวกันมันควรจะแทนกันได้
ครับผม
เราก็พบว่าสามซีรีส์นี้เนี่ยนะครับสองในสามซีรีส์เนี่ยมีความแตกต่างของระยะเวลาประมาณครึ่งถึงหนึ่งปี อย่างฉบับอย่างฉบับที่ หมดอายุนะครับปี สองพันสามสิบหก อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถหาเทียบได้ว่าอ๋อมันมีอันที่ใกล้เคียงกันประมาณปี สองพันสามสิบห้า อย่างเงี้ยใกล้ๆกันนะครับ เราก็เอาส่วนต่างของตัวอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรที่ของกระทรวงการคลังเหมือนกันที่อายุใกล้เคียงกันมากอันนึงมี esg อีกอันนึงเป็น non esg มาเปรียบเทียบกัน สิ่งที่อยากให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ดูใน YouTube อยู่ก็จะเห็นว่าเราพลอตเป็นตัว ส่วนต่างนะ ระหว่าง yield ของพันธบัตรที่เป็น esg กับพันธบัตรที่ไม่ใช่ esg แล้วอยากมาดูเปรียบเทียบในช่วงก่อนมี
อ่า
กองทุนไทย esg กับหลังมีกองทุนไทย esg ถ้าเกิด การมีกองทุนไทย esg มาแล้วเนี่ยนะครับทำให้คนไปซื้อกองมากขึ้นเราก็หวังว่ากองจะไปซื้อพันธบัตรแล้วพันธบัตรเวลาไปซื้อขายต่อมีแรงซื้อมากขึ้นราคาสูงขึ้นตัวยิวก็ต้องลดลง
อืม
เวลารัฐจะออกพันธบัตรใหม่ก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำลงเป็นต้นนี่คือ logical flow ของเรา ใช่ครับกราฟที่เห็นเนี่ยดูมันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เลย คือแบบกราฟก่อนเป็นไงกราฟหลังก็คล้ายกันมาก ถ้าเพ่งนิดนึงอาจจะมีแนวโน้มลดลงกันนิดนึงก็ได้นะแต่แนวโน้มลดลงอาจจะมาสัก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้น นะครับไม่ได้สูงเท่าไหร่ แล้วก็ price effect ก็จะเห็นว่าแตกต่างน้อย นะครับส่วน supply effect เนี่ยว่ากระทรวงการคลังก็ออกเพิ่มไหมพอรู้ว่ามีกองทุนอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถออกพันธบัตรเพิ่มได้นี่นะครับถ้าเกิดเป็นที่ต้องการของของ ของประชาชนนะครับหรือกองทุนเป็นต้นก็ไม่ได้พบว่ามีการออกพันธบัตรอะไรเพิ่มแบบมีนัยสำคัญก็เหมือนเขามีตารางการออกของเขาอยู่เป็นประจำเราไปดูการซื้อขายนะในตลาดรองเนี่ยพันธบัตรมีการซื้อขายหรือเปล่าเราก็มีภาพในใจว่าอุ้ยมีกองทุนไทย esg มามันต้องมีการซื้อเข้ากองแหละ นะครับ ก็มีแต่ก็คือมีแล้วก็ไม่ได้สูงมากเหมือนซื้อเสร็จแล้วก็ถืออย่างนั้นเลยไม่ได้เทรดอะไรต่อ ในตลาดรองก็ไม่มีกิจกรรมอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น จากภาพทั้งหมดเนี่ยตอนนำเสนอพวกเราก็เลย ยังค่อนข้างลังเลเนาะยังไม่กล้าสรุปว่ากองทุนไทย esg เนี่ยส่งผลกระทบให้ตัวบริษัทที่สนใจจะกู้ยืมเงินหรือแม้กระทั่งรัฐที่ต้องการกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับต้นทุนเงินทุนลดลงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือว่ากองทุนพวกนี้เป็นที่สนใจนะครับของในหมู่นักลงทุนพอสมควร กองทุนที่เป็นไทย esg หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเม็ดเงินก็จะไปลงในพวกกองกองทุนที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยประมาณเกือบครึ่งเลย
ครับผม
ครับก็ประมาณนี้ครับยากมากโจทย์นี้นะเพราะเราก็แบบ
ก็คือพูดง่ายๆณวันนี้นะครับในโจทย์ในเรื่องของการศึกษา
ความยากในการแมทช์ข้อมูล
primary market ว่าณวันที่ออกจะมีกรีนเนียมมากแค่ไหนเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะมีความคลุมเครืออยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่า
ใช่
เรายังไม่มั่นใจในเรื่องของคู่เทียบนะครับที่นำไปสู่ กรีเนียมณวันที่ออกนะครับแต่ว่าพอเรามาดูในเรื่องของ trading behavior ของ หุ้นกู้แล้วกันเนอะที่เป็นประเภทแบบหุ้นกู้ปกติ กับหุ้นกู้ที่มีด้านความยั่งยืนเนี่ยก็เห็นพฤติกรรมของการเคลื่อนไหวด้านราคา ที่เปลี่ยนแปลงไปภายหลังจากการมีกองทุนด้านความยั่งยืน นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่สะท้อนนะครับให้เห็นเหมือนกันว่าเอ่อมันเหมือนมีแรงโฟลว์เข้ามาเพื่อที่จะต้องการหุ้นกู้ด้านความยั่งยืน นะครับก็เลยทำให้ มูลค่าของดอกเบี้ยนะครับของหุ้นกู้ด้านความยั่งยืนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างออกไปนะครับในช่วงหลัง ที่มีกองทุนและก่อนที่มีกองทุนถูกไหมครับ
แต่มันแตกต่างน้อยมากนะขอหนอบขอขอเหมือนกับใส่ดอกจันไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราคงต้องมีการ
ครับ ครับ
ไฟนจูนในการวิเคราะห์กันต่อไปนะเป็นปกติของกระบวนการการวิจัยที่เราเริ่มต้นมีสมมติฐาน
อืม
แล้วก็มีระเบียบวิธีของเราแล้วเราก็ พบข้อเท็จจริงแล้วก็ปรับวิธีทำไปเรื่อยๆ
ครับ แต่ก็ต้องบอกแหละว่าวันนี้ไซส์ของ
แต่ไม่ใช่เหตุ
กองทุน esg มันก็ยังไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งมีมาเนอะเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดไซส์ของกองทุนมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับพฤติกรรม Impact ต่อการเคลื่อนไหวของหลักทรัพย์ที่เป็นหุ้นกู้ในตลาดก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกัน
ใช่
นะครับ ก็วันนี้ครับก็ขอบคุณอาจารย์คณิตมากเลยนะครับ ที่นำผลงานวิจัยนะครับ มาแสดงให้เราได้เห็นภาพข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ